ตอนนี้มันอยู่ไหนเออ
เดี๋ยวตรงน้ำพี่ก็
พี่เห็นรถกระบะปะเอ้ยเห็นรถตำรวจปะข้างบนเนินอะ ทาง เอส ดับเบิลยู พี่มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหน เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
พี่ระวังมันวิ่งไปทางพี่ พี่ถอยมาพี่ถอยมาถอยมา
เว้นเว้นถอยก่อน ไปที่เดิมมาแหละดีแล้วว่ะ เว้นมีผ้าเทปไหม มันโดนระเบิดแล้วเมื่อกี้
มีพี่ผ้าเทปเอาเอาทำอะไรอ่ะอ๋อผ้าเทปหมดแล้ว
ครับครับ ออกมายิงกันแล้ว
เฮ้ยเชี่ยเกับโดน พี่รอผมแป๊บกำลังไป อยู่เนินพี่เห็นปะ โดนพี่จะตาย
เบนเบนซ้ายมาซ้ายมา ตาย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 
โอเคพี่ ผมยิงโดนเต็มๆเลย ไปอยู่ไหน
ตายตายแล้วนู่นนู่นขวาขวา
พี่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 รอผมก่อนเดี๋ยวผมอ้อมให้
ตายตายตาย
เยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่หลบพี่หลบพี่หลบ
มีอีกตัวนึงอีกตัวนึงนี่นี่นี่ ตรง S S โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งนัด
ตายวู้
โอเค
ที่หนึ่งเว้ย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายเลยผมถ่ายวิดีโอทันพอดีเก็บทุกตัวที่พี่เก็บอะ
เอ อเอาโชว์ก่อนละเอ้ยเอ้ยไปโชว์ที่มันไปโชว์ที่มัน
ไปเลย Goodbye dude goodbye Goodbye dude goodbye dude goodbye dude
ขึ้นไปดูด
Goodbye dude goodbye dude goodbye dude goodbye dude พี่เต้นนอนเต้นเต้นอาจจะอาจจะอาตันดันดาอาตันดันดา ต้องเต้นอย่างนี้ต้องเต้น นี่ ที่หนึ่งไปดูโอไหมพี่
ได้ได้